ในยุคสมัยที่โลกถูกทำลายล้าง หลังสงครามโลกครั้งที่สอง สัตว์ประหลาดผู้เป็นตำนานได้กลับมาอีกครั้ง เพื่อทวงคืนความยิ่งใหญ่ และการตั้งคำถามเกี่ยวความเป็นมนุษย์ ในช่วงหลังสงคราม Godzilla Minus One ไม่ใช่การกลับมา แต่คือการเริ่มต้นใหม่ที่ท้าทายทุกออกแบบ ทำไมทีมงานถึงสร้างให้เรื่องมันเนี่ยดูสมจริง แล้วก็มีความโอสคูลแบบต้นฉบับด้วย ผ่านเทคนิค ซี จี ไอ ขั้นเทพ การออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและความทันสมัย และโทนสีมืดมน ที่สะท้อนถึงความสิ้นหวังของมนุษย์ จนได้รางวัลออสการ์สาขา Visual Effect นะครับ ก็มาดูเบื้องหลังงานสร้าง Minus Goji หรือ Godzilla Minus One ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก โลกยังไม่ทันหายจากแผลสงคราม เมื่อการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ที่เรียกว่าปฏิบัติการ Crossroad ได้ปลุกสัตว์ประหลาดดึกดำบรรพ์ให้ตื่นขึ้นจากความมืด มันคือโกจิระ สัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ จากเกาะโอโดะที่ถูกเปลี่ยนเป็นเครื่องจักรทำลายล้าง จากการรับรังสีนิวเคลียร์ นี่คือจุดเริ่มต้นของความแค้นที่มนุษย์ก่อขึ้น ใน Godzilla Minus One สัตว์ประหลาดไม่ใช่แค่ศัตรู แต่มันคือตัวแทนของความสิ้นหวังที่มนุษย์เป็นผู้เรียกมันมา การออกแบบโดยทาคาชิ ยามาซากิ ก็อดซิลล่าเวอร์ชันนี้ถูกสร้างสรรค์ให้เป็นสัญลักษณ์ความโหดร้ายที่มนุษย์สร้างขึ้น ผ่านการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและความสมจริง
これはゴジラマイナスワンのような作品を作るにはかなり少ない
จนญี่ปุ่น ต้องเผชิญกับความเสียหายที่เรียกว่าระดับติดลบศูนย์
と時間が。この決して潤沢ではないリソースを最大限に生かすために、我々が何をしたかをお見せしたいと思います。
ความหวังที่มอดลงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และการมา
地図に直接対話することができました。
ของสัตว์ประหลาดยักษ์ที่ไม่มีใครหยุดได้
また、映画のスタッフの一人も関わらず
จากการสัมภาษณ์ของทาคาชิ ยามาซากิ
ショットが出来上がるとすぐに監督にチェックするという体制を取りました。
กับสกินแลนด์นะครับ เขาได้กล่าวว่าเราเนี่ยต้องการก็อดซิลล่าภาคนี้ดูเท่สุดๆ
無駄な待ち時間がないトライアンドエラー
โดยออกแบบให้หัวเนี่ยเล็กกว่าปกติ แต่มีขาใหญ่และแข็งแรงเป็นพิเศษ และเมื่อมันเหยียบพื้นเนี่ย
で行われ、
คุณจะเห็นนิ้วเท้าของมันนั้นงอขึ้นเหมือนเป็นสัตว์ป่าจริงๆ
デジタルで再現され
และเพื่อให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกได้ถึงพลัง เราจะเน้นรายละเอียดแบบใกล้ชิด
すべてシージーで現実に
ในแบบที่ชุดสูทเมชั่นเนี่ยไม่สามารถทำได้
銀座をスクリーンと蘇らせることに成功しました。
เขาบอกว่าก็อดซิลล่าตัวนี้เนี่ยใช้โพลีกอนนับล้านในการสร้าง ส่วนผิวหนังได้แรงบันดาลใจจากไดโนเสาร์ และเมื่อมันบาดเจ็บ จะมีพื้นผิวที่เปลี่ยนไปเหมือนกับแผลเป็นตามธรรมชาติ เราผสมผสานหลายชั้นให้ดูเป็นเอกลักษณ์นะครับ
そしてゴジラ。今回のゴジラはできるだけカメラに近くに寄ることで、
แล้วก็บอกว่า เราเนี่ย อยากจะย้อนกลับไปสู่แก่นเรื่องของก็อดซิลล่า
その巨大感、恐ろしさを観客の皆さんに体感してもらうことができました。
ในฐานะตัวแทนของอาวุธนิวเคลียร์ ภายในร่างกายของมันนั้นถูกออกแบบ
そのため、カメラがどこに近づいても大丈夫なように、
ให้คล้ายกับกลไกของอาวุธ
凄まじい情報量が。
เมื่อพลังงานรวมตัวกันจนเกิดการ implode หรือยุบตัวระเบิด ลำแสงสีฟ้าก็จะพุ่งออกมา นั่นคือเหตุผลที่เขาออกแบบให้ครีบหลังเนี่ยมันพุ่งออกมาได้แล้วก็ยุบเข้าไปนะครับ โดยก่อนจะมาเป็น Godzilla Minus One เนี่ย ทาคาชิ ยามาซากิ ผู้ที่เคยออกแบบงานสร้าง Godzilla เวอร์ชันผู้พิทักษ์มาก่อนในเครื่องเล่น Godzilla The Rise ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าดีไซน์มันก็คล้ายกันเลยนะครับ ด้วยเทคนิค Digital Sculpt ใน ZBrush และโมเดลความละเอียดสูงถึง สามร้อยแปดสิบ ล้านโพลีกอน โดยโคสุเกะทากุจิ
込まれており、
ก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้
多様なポリゴンのデータと大量のマッピング素材でポジションがあっています。
ถูกสร้างขึ้น ให้เป็นสุดยอดสัตว์ประหลาด ที่รวมจุดเด่นของยุคเฮเซ แล้วก็ MonsterVerse
水の表現も今回は大きな課題
เราจะเห็นว่าดีไซน์เนี่ย มาแอบคล้ายเฮเซอยู่ แต่ตัวท้วมขึ้น มีความ modern แบบ MonsterVerse ด้วย
でした。
ยามาซากิออกแบบให้มันเนี่ยมีหัวเล็กต้นขาใหญ่
例えばこのショットのように前に
เพื่อให้ดูน่าเกรงขามในมุมกล้องมุมสูง เขาอธิบายว่ามันต้องดูเท่ น่ากลัว และคงมีความเป็นก็อตซิลล่าดั้งเดิม เราอยากให้มันยืนตัวตรง ขาใหญ่แข็งแรงเหมือนภูเขา ช่วงล่างต้องมีน้ำหนัก ใบหน้าดุดัน แต่ต้องรู้ทันทีว่ามันคือก็อตซิลล่า เพราะว่าเราถือว่าก็อตซิลล่า modern ช่วงหลังเนี่ย นี่ของ MonsterVerse เนี่ยร่างกายก็อตซิลล่ามันจะโน้มไปข้างหน้าเล็กน้อยใช่ไหมเหมือนไดโนเสาร์ แม้แต่ก็อตซิลล่ายุคมิลเลนเนียมเองเนี่ยร่างกายก็โน้มไปข้างหน้า ในยุคเรวะก็ไม่ต่างกันนะครับ ทั้งของอะไรอะอนิเมะไตรภาคแล้วก็ เอส พี เนี่ยร่างกายมันจะโน้มแบบไดโนเสาร์ จะมีชินก็อตซิลล่านี่แหละ ที่พอเป็นร่างสี่เนี่ยร่างกายยืนตัวตรงนะครับ เพราะตัวอันโนะเองเนี่ยก็อยากตัวก็อตซิลล่าเนี่ยเหมือนคนสวมชุดยางไง ก็เลยต้องยืนตัวตรงนะครับ และนี่คือพื้นฐานสำคัญ
このように船の痕跡がある場合、
ที่ถูกส่งต่อสู่ Godzilla Minus One
その雰囲気を揃えるため に大きなシミュレーションが必要になります。
จากเครื่องเล่นสู่จอภาพยนตร์
数秒のカットのために
การออกแบบ ที่ผสมผสานความเท่กับความสยอง
長めのデータを使ったショットは
กว่าจะได้ตัว ซี จี ไอ Minus One เนี่ยทาคาชิ ยามาซากิ ต้องท้าทายขีดจำกัดด้านเอฟเฟกต์มากนะครับ เขาเนี่ยร่วมกับชิโรกุมิ บริษัท วี เอฟ เอ็กซ์ ที่เป็นจุดเริ่มต้นในวงการของเขา และนี่คือความลับเบื้องหลังของการออกแบบที่ยิ่งใหญ่นะครับ โดยเขาเนี่ยก็เรียกว่าเอาแรงบันดาลใจจากผลงานเก่าเครื่องเล่น Godzilla The Ride มันไม่ใช่แค่โปรเจกต์ทดลอง แต่คือห้องปฏิบัติการสำคัญที่สอนเขาว่าเออ Godzilla น่ากลัวแค่ไหนเมื่อถ่ายระยะ close up ทีมชิโรกุมิใช้บทเรียนนี้เนี่ยพัฒนา Godzilla Minus One โดยเริ่มจากแบบร่าง สาม แบบ หนึ่ง ร่างสัตว์ป่าดุร้ายในความดิบเถื่อน สอง ร่างเซลล์ regenerate ผิดเพี้ยน ผิวหนังบิดเบี้ยวเหมือนบาดแผลนิวเคลียร์ และ สาม ร่าง Scarface สีหน้าโหดเหี้ยมเหมือนตัวร้ายในหนังมาเฟีย แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ลบดีไซน์ที่คิดใหม่ออก แล้วก็เอาดีไซน์ของ The Ride เป็นพื้นฐานนะครับ เพราะมันเนี่ยมีความสมดุลความเท่และความน่ากลัวอยู่แล้ว พร้อมกับรายละเอียดที่อัพให้มันสมจริงขึ้น โดยการสร้าง Godzilla เนี่ยเริ่มต้นด้วยโมเดลดิบๆใน ZBrush โดยทาคาชิ ยามาซากิ ก่อนที่โคสุเกะ ทากุจิเนี่ยจะขยายรายละเอียดให้สมบูรณ์แบบสำหรับบนจอ IMAX และนี่ความเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งนะครับ อย่าลืมนี่คือหนัง Godzilla ทุนไม่ถึง สิบห้า ล้านนะครับ Godzilla ถูกปรับให้มีรูปทรงแหลมคม โดยเฉพาะแผ่นหลังที่ดูดุดันขึ้น
このように様々な工夫を
ดวงตาสีทองรูปอัลมอนด์ขนาดเล็กคล้ายกับมนุษย์ ได้แรงบันดาลใจจาก Godzilla เวอร์ชันฮอลลีวูด แล้วก็มีเวอร์ชันไดโนเสาร์ด้วยนะครับ ย้อนไปยุคสงครามโลกครั้งที่สอง Godzilla เวอร์ชันก่อนถูกฉายรังสีเนี่ยถูกออกแบบให้มีท่าทาง แล้วก็สัดส่วนเนี่ยใกล้เคียงกับไดโนเสาร์เทอโรพอด พร้อมกับใช้ระบบ simulation กล้ามเนื้อเพื่อการเคลื่อนไหวที่สมจริง ถ้าใครดูก็จะเห็นว่าผิวหนังของมันเนี่ย โดยเฉพาะบริเวณปากเนี่ย มันมีเหมือนอะไรนะเหงือกของมันเนี่ย มันขยับพลิ้วๆตามเสียงคำรามเลยไง มันจะคนละแบบกับเวอร์ชันโดนรังสีนะครับที่ผิวหนังเนี่ยจะแข็งขึ้น และเมื่อมันถูกทำให้เป็นสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์นิวเคลียร์ยามาซากิ ต้องการให้มันดูเหมือนทั้งสัตว์ร้ายและเทพเจ้า จึงหลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวแบบสัตว์ทั่วไป
ゴジラマイナスワンの
และไม่ใช่เทคนิค performance capture เหมือนในชินก็อดซิลล่าคือไม่ใช่
撮影に至ります。彼に
mocap นะ
できたと国は
ก็ถือว่าทึ่งอยู่นะ เพราะว่าหลายฉากในร่าง
可能性を広げる
Minus One เนี่ย
ことには手作りの頭が育ててしまっていたのではないか感じた。
ตอนแรกก็นึกว่า mocap ไงเพราะเขาจงใจให้มันเดินเหมือนคนสวมชุดยาง ก็นึกว่าเขาใช้ mocap ไปกับชินก็อดซิลล่านะครับ แต่ปรากฏว่าเออเขา animate ด้วยมือ ซึ่งก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ ขนาดก็มาสเวิร์ดยังต้องใช้ mocap เลยนะครับ และรู้หรือไม่ความน่าเกรงขามของก็อดซิลล่านั้นอาจมีความลับมาจากแมวในบ้านของตัวผู้กำกับเองนะครับ ภรรยาของตัวทาคาชิยามาซากิชิมะโกะซาโตะเธอได้สังเกตเห็นว่าก็อดซิลล่าในหนังเนี่ยมีท่าทางคล้ายกับแมวสองตัว ที่เธอเพิ่งรับเลี้ยงมาก่อนเริ่มสร้างหนัง ซึ่งยามาซากิเนี่ยน่าจะเป็นคนรักแมวมากๆนะครับ จนเผลอส่งอิทธิพลของตัวแมวเนี่ยเข้ามาในตัวก็อดซิลล่าด้วย เหมือนกับ MonsterVerse น้ำภาคล่าสุดเองก็ทำตัวเหมือนแมวนะครับ โดยสรุปตัวดีไซน์ของตัวก็อดซิลล่านะครับ เราเริ่มจากตัวไดโนเสาร์ก่อน ก่อนจะเป็นตัวสัตว์ประหลาดนิวเคลียร์เนี่ย อย่างที่บอกไปข้างต้นว่า ก็อดซิลล่าตัวนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากไดโนเสาร์เทอโรพอดเช่น T-Rex ผสมผสานกับ ดี เอ็น เอ ของก็อดซิลล่าหนึ่งเก้าเก้าแปด และก็อดซิลล่าโซลัสด้วย เพราะยามาซากิก็เคยบอกว่าเออเขาก็ข้างชอบของก้อนหนึ่งเก้าเก้าแปดด้วยนะครับ จึงไม่แปลกที่การเคลื่อนไหวของตัวก็อดซิลล่าไดโนเสาร์เนี่ยจะมีความเป็นหนึ่งเก้าเก้าแปดอยู่ โดยมันเนี่ยมีท่าเดินก้มตัวสองขาเหมือนสัตว์ดุร้ายยุคดึกดำบรรพ์เท้าที่เดินด้วยปลายนิ้วให้ความรู้สึกดุดัน หัวโตเมื่อเทียบกับลำตัว มีปากแหลมแบบไทแรนโนซอรัส และมีแผ่นหลังที่ยาวมาก โดยเฉพาะชิ้นที่ใกล้คอที่อยู่สูงที่สุด แต่จุดเด่นที่สุดก็คือเกล็ดแหลมคมที่เรียงรายบนกราม และหนามแหลมที่ข้อศอก และพอปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก การทดลองนิวเคลียร์ก็เปลี่ยนจากก็อดซิลล่าจากสัตว์ดึกดำบรรพ์ให้กลายเป็นอาวุธมีชีวิตนะครับ เราก็จะเห็นว่า Minus One เนี่ย ได้ ดี เอ็น เอ มาจากเฮเซทั้งท่าเดินและรูปร่างทรงพลัง MonsterVerse จะเน้นตรงผิวหนัง แล้วก็แผ่นหลังแบบสัตว์ประหลาดสมจริง แล้วก็ Godzilla The Rise ที่ออกแบบโดยยามาซากิเอง แต่เวอร์ชันนี้พิเศษกว่า ด้วยแผงหลังทรงหนามแหลม ที่มีความคล้ายมิเลโกจิกับคิริวโกจิ พร้อมกับรายละเอียดบาดแผลจากนิวเคลียร์ เช่น เกล็ดผิวหนังลอกเป็นสะเก็ดเหมือนแผลจากรังสี แล้วก็มีสีน้ำตาลอ่อนบริเวณแก้มขวาตอนที่มันเนี่ยโดนทุ่นระเบิดระเบิดในปากนะครับ และตอนที่ร่างกายของมันเนี่ยเสียหายอย่างหนัก
そしてゴジラ。
เราก็จะเห็นว่าผิวหนังของมัน
今回のゴジラはできるだけカメラに
แตกเป็นร่องเรืองแสงสีฟ้า ดวงตาของมันหลุดออกจากเบ้า และถูกปกคลุมด้วยเหมือนเมือกน้ำแข็ง ร่างกายถูกแช่แข็งบางส่วน แต่ก็ยังคงโจมตีได้นะครับ และเรียกได้ว่า Godzilla Minus One นั้นไม่เพียงชนะใจแฟนๆ แต่ยังถูกยกให้เป็น
カメラに近くに寄ることで、
ก็อดซิลล่าที่สมจริง และทรงพลังที่สุดเรื่องหนึ่ง
その巨大感、恐ろしさを観客の皆さんに体感してもらうことが目標でした。
การออกแบบนี้ ผสมผสานความคลาสสิกของยุคเฮเซ
そのため、カメラがどこに近づいても大丈夫で、
และความละเอียดของ MonsterVerse ลงตัว
凄まじい情報量が今回は大きな課題でした。
ทุกครั้งที่มันขยับ คุณจะรู้สึกได้ถึงแรงอัด แรงกระแทกเหมือนกับสัตว์ประหลาดจริงๆ
例えばこのショットのように、
และบวกกับที่ทุนสร้างมันน้อยมากๆนะครับ
前に本物の船の航跡がある場合、
และทำให้แฟนคลับทั่วโลกเนี่ยถึงก็บอกเลยว่าหนังอันนี้สมควรได้ออสการ์
その雰囲気を揃えるためには大掛かりなシミュレーションが必要になります。
และมันก็ได้จริงๆนะครับออสการ์สาขา Visual Effect
数秒のカットのために、お寺ほど。
Godzilla. Yeah. Minus one. Yeah.
Takashi Yamasaki.
เรียกว่าหลังจากจุดเริ่มต้นของเกาะโอโดะ สู่การกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความสิ้นหวัง แล้วความหวังไปด้วย Godzilla Minus One ไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาด แต่คือกระจกสะท้อนความโหดร้ายของมนุษย์ กว่าจะมาเป็นทุกช็อตบนจอ คือการทำงานอย่างหนักของทีมสร้าง
このように様々な工夫が
ที่เชื่อมั่นในความสมจริงที่เหนือจริง ผ่านเทคโนโลยีเท่าที่มีของญี่ปุ่นในตอนนั้น และจิตวิญญาณของก็อดซิลล่าที่ยังคงอยู่ และนี่คือเบื้องหลังงานสร้าง Godzilla Minus One นะครับ เรียกว่าหนัง Godzilla ที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ และดีไซน์ผมก็ชอบมากๆด้วยนะครับ และท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับดีไซน์ Minus One ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ